มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม และโรงพยาบาลมหาสารคาม ลงนามบันทึกข้อตกลงการจัดการขยะ ภายใต้โครงการ RMU รักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม ร่วมใจลดขยะในมหาวิทยาลัยค่ะ ที่ห้องประชุมวิทยาศาสตร์อาคาร 39 ชั้น 2 คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม อาจารย์วุฒิพล ฉัตรจรัสกุล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ประธานในพิธีพร้อมด้วยนายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม และเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลมหาสารคาม โดยศูนย์แพทย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงภายใต้โครงการ RMU รักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม ร่วมใจลดขยะในมหาวิทยาลัย โดยมีผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม อาจารย์ นักศึกษาเข้าร่วมในพิธี ซึ่งปัจจุบันปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะปัญหาเรื่องขยะ นับเป็นปัญหาที่สำคัญทั้งในระดับชุมชนและประเทศ สาเหตุมาจากประชาชนในประเทศมีจำนวนมาก ชุมชนเพิ่มมากขึ้น สถานประกอบการต่างๆ ก็มากขึ้น และสิ่งที่ตามมาคือจำนวนขยะที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสาเหตุมาจากประชาชนนักศึกษาขาดความรู้ในการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง ผู้จำหน่ายอาหารหันมาใช้โฟมพลาสติกบรรจุอาหารอย่างแพร่หลาย และการนำภาชนะโฟมบรรจุอาหารที่ร้อนจัด หรือมีไขมันมาก ก็จะทำให้สารสไตรีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการผลิตโฟม จัดอยู่ในสารก่อมะเร็งหลอมละลาย ปนเปื้อนในอาหาร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้บริโภค อีกทั้งการบริการจัดการขยะในปัจจุบันสามารถกำจัดได้ปริมาณน้อย จึงทำให้มีขยะตกค้าง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อโรค พาหะนำโรค เช่นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย แมลงวัน ที่ทำให้เกิดโรคระบาดได้ ดังนั้นสาขาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จึงได้ร่วมกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม และโรงพยาบาลมหาสารคาม จัดโครงการ RMU รักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อม ร่วมใจลดขยะในมหาวิทยาลัยขึ้น เพื่อส่งเสริมให้ความรู้การจัดการขยะ การคัดแยกขยะแก่นักศึกษา และผู้จำหน่ายอาหารในมหาวิทยาลัย อีกทั้งเพื่อรณรงค์ลดใช้พลาสติกโฟม สร้างจิตสำนึกให้ลดใช้วัสดุที่ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ตลอดจนเพื่อเป็นการควบคุมโรคที่มาจากขยะอย่างมีประสิทธิภาพ